บ้างครับช่วงนี้มีกิจกรรมประกวดนกหงส์หยกที่ไหนบ้างครับ
อืมเดือนหน้าเดือนตุลาก็จะวันที่สี่ที่อ่างอ่างทองครับ
ครับผม วันนี้
อยู่วิเศษชัยชาญฟาร์มเซียยูครับ
ฟาร์มเสียยูวันที่สี่ตุลาคมนะครับจัดที่อ่างทองก็ขอเชิญชวนหน่อยเนาะเพื่อนๆที่อยู่ละแวกใกล้เคียง
ครับ ใช่เชิญชวนเพื่อนๆที่ ใช่ครับ
มีจังหวัดอะไรบ้างนะแถวนั้นน่าจะมีคนเลี้ยงนกเยอะ
มีอยุธยาชัยนาทอ่างทองสุพรรณ
ครับผม ครับ
นครปฐมก็
อ่ากรุง
ราชบุรีก็มาได้ครับ
อ่ากรุงเทพนะถ้าว่างก็สะดวกไปนะวันที่สี่ตุลาคมสำหรับงานประกวดนกหยกโดยทีมงานหงส์หยกแปดริ้ว
กรุงเทพก็มาได้ อ่า ใช่ครับ แล้วก็มีอยู่จัดที่เซ็นทรัลพระรามสองครับ
นะครับ
วันที่ยี่ยี่สิบห้า
ตุลาคมนะครับ
ตุลาตรงกับวันเสาร์ที่
อ่า
เดือนหน้าเนี่ยครับ
ครับเท่ากับตุลามีกิจกรรมสำหรับคนรักหงส์หยก
สองงาน
สองงานเลยคุณเอ๋ไปทั้งสองงานไหมครับ
ไปครับ ไปแน่นอนพลาดไม่ได้ครับ
อ่า นี่ครับไม่ได้สำหรับคนรักนกหงส์หยกไทยนะกระแสนกเป็นไงครับช่วงนี้ครับ
ใช่ครับ ช่วงนี้กระแสมามาเต็มเต็มครับ มาแรงมากครับ
มาแรงมากครับ อ่าเดี๋ยวเราพบกับคุณเอ๋วัชราครับ ฟาร์มนกหงส์หยกบ้านน้องชะเอมได้ที่งานประกวดนกหงส์หยกทั้งสองงานนะครับ